ข้อ สามสิบสี่ อาการท้องผูกไม่ได้เกิดจากสาเหตุในข้อใด ข้อกอไก่ รับประทานอาหารที่มีกากหรือเส้นใยน้อยกว่าปกติ ขอไข่ มีกากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไป คอควาย เป็นโรคริดสีดวงทวารงองู ข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า อาการท้องผูกไม่ได้เกิดจากสาเหตุในข้อใด ข้อกอไก่บอกว่า รับประทานอาหารที่มีกากหรือเส้นใยน้อยกว่าปกติ พี่ถามว่าปกติในการที่คนเราจะขับถ่ายได้ดีเนี่ย ไอตัวนั้นมันจะต้องมีกากอาหารเยอะๆถูกไหม คำว่ากากอาหารคืออะไร กากอาหารก็คือเป็นอาหารที่คนเราย่อยไม่ได้อย่างเช่น ผักต่างๆ เพราะว่าพวกเซลลูโลสในผักเนี่ย คนเราย่อยได้เปล่า ย่อยไม่ได้ถูกไหม ซึ่งถามว่าการที่ย่อยไม่ได้แล้วมีประโยชน์อะไร มันก็คือจะเป็นกากอาหารช่วยให้เราสามารถขับถ่ายสารพิษได้ง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่มันจะขับถ่ายได้ดีเนี่ย มันก็ต้องมีสารอาหารแล้วก็ต้องมีกากอาหารเยอะๆถูกไหม มีเส้นใยเยอะๆ เพราะฉะนั้นการที่คนเรากินกากอาหารหรือเส้นใยน้อยกว่าปกติ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดท้องผูกได้ไหม ได้ถูกไหม ข้อนี้ก็ถูก แต่เขาถามข้อผิดนะ อย่าลืมนะ ข้อผิดนะ มาดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่บอกว่า มีกากอาหารอยู่ในลำไส้นานกว่า นานเกินไป ถามว่าเกี่ยวอะไร มีใครนึกออกบ้าง ถ้าน้องนึกไม่ออกน้องนึกภาพพี่ถามว่า การที่มีกากอาหารอยู่ในลำไส้ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ใช่น้องเคยท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถูกไหมว่าลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำจากสิ่งที่อยู่ภายในลำไส้เข้าไปดูดซึมน้ำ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 เข้าไปจากของเหลวเนี่ยก็จะกลายเป็นของแข็งยิ่งแข็งมากถามว่าขับถ่ายยากไหมยากถูกไหมเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดท้องผูกได้น้องลองคิดในทางกลับกัน สมมุติใครเคยท้องเสียบ้างโหพี่มั่นใจว่าน้องเกือบทุกคนเกือบทุกคนต้องเคยท้องเสียถูกไหมเวลาท้องเสียมันเป็นยังไงนะ กินเข้าไปรู้สึกมวนมวนท้องลำไส้บีบตัวเร็วเกินไป กินเข้าไปไม่นานอะท้องเสียถ่ายออกมาหมดแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่กากอาหารอยู่ในลำไส้ไม่นานอะอันนั้นเนี่ยก็เป็นการที่ทำให้ลำไส้อะดูดซึมน้ำจากอาหารได้น้อยลง การที่มีน้ำในอาหารมากๆทำก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียนั่นเอง เพราะฉะนั้นในทางกลับกัน อย่างเช่นข้อนี้ก็คือถ้ามีกากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไปมันก็จะดูดน้ำออกไปหมดจนกากอาหารแน่นแล้วก็แข็งจนทำให้เกิดท้องผูกที่มากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก ที่มาดูข้อคอควายบ้างบอกว่าการเป็นโรคริดสีดวงทวาร ริดสีดวงทวารคืออะไรเอ่ยคำว่าโรคริดสีดวงทวารหรือที่น้องชอบเห็นในโฆษณาหรือในที่เขาพูดเล่นกันว่าแบบนั่งไม่ได้เพราะลมมันเย็นเนี่ยมันเกิดจากการที่สมมุตินี่เป็นรูก้นถูกไหม ถ้ากากอาหารน้องแข็งมากมันก็เหมือนเอาเอาอะไรไปบาดบาดบาดตามตามผิวหนังเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเลือดออกเกิดเป็นแผลพอเป็นแผลมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไปทำให้เส้นเลือดบริเวณเนี้ยรวมกันเป็นก้อนเป็นก้อนจนเกิดเป็นแผลที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นการ ริดสีดวงทวารถามว่าริดสีดวงทวารเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดท้องผูกไหมไม่ถูกไหมน้องบางคนก็บอกเอ้ยมันก็เกี่ยวกันนี่ทำไมไม่ตอบน้องนึกภาพดูนะ พี่ถามว่า ริดสีดวงทวารกับท้องผูกอันไหนต้องเกิดก่อน ก็ต้องมีท้องผูกก่อนถูกไหมแล้วถึงมีริดสีดวงทวารเพราะฉะนั้นริดสีดวงทวารเนี่ย เกิดจากการที่เราท้องผูกก็เลยมีอาการเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการที่ มีริดสีดวงก่อนทำให้เราท้องผูกถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ซึ่งโจทย์ข้อนี้ถามอะไรเอ่ยถามว่าท้องผูกไม่ได้เกิดจากสาเหตุในข้อใด ข้อกอไก่กับข้อขอไข่ถูกเกิดจากการที่มีกากใยน้อยดูดซึมน้ำนานเกินไปแต่ข้อคอควายโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นผลของการที่ท้องผูกไม่ใช่ท้องผูกทำให้เกิดริดสีดวงไม่ใช่ริดสีดวงทำให้ท้องผูกนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดก็คือข้อคอควายนั่นเองส่วนข้ององูไม่สอบเนาะ เพราะกอไก่กับขอไข่เนี่ยมันถูกต้องแต่เขาถามข้อผิดฉันเราห้ามตอบข้ององูนะฉันข้อนี้ตอบข้อคอควายเป็นโรคริดสีดวงทวารนั่นเองค่ะ